ข่าวดีดีก <Bye S 1> <ป>ับพี่คำรรตอน MOU เรื่องยางพารากับมเลเซียเราได้อะไรบ้างนะจะบอกให้และนี่คืออีกหนึ่งเก้าที่สดใสของยางพาราไทยอยาคืนอยาคืนสวนอย่างึืนสวนอย่างเพราะน้องเป็นคนตต้ <Yeah. S 1> และนี่คือความมุ่งมั่นตั้งใจของการยางแห่งประเทศไทยครับผมรองผู้ว่าการยางแห่งประเทศไทยเล่าให้ฟังว่าการที่รัฐบาลไทยโดยการยางแห่งประเทศไทยไปเซ็น MOU มกับมาเลเซียชาวสวนยางพาราของไทยจะได้ประโยชน์อะไรหนึ่งในฐานะที่ประเทศไทยกับมาเลเซียก็อยู่ใกล้กันนะครับเราควรจะมีการแสวงหาความร่วมมืออะไรกันที่มันเป็นประโยชน์นะครับกับวงการยาง ก็นำมาสู่การทำเอโ u ยผมนี่แหละครับเป็นตัวแทนของการยางประเทศไทยนะครับแล้วก็ทาง MRB นะครับ็นชื้อรเบิดบ่อ,บอสองเราให้ความร่วมมือในเรื่องของงานวิจัยและพัฒนานวัตกรรมประเทศมาเลเซียการวิจัยต้นน้ำพันยางมาเลเซียมีความก้าวหน้ามากเรื่องของนวัตกรรมวันนี้ประเทศมาเลเซียเองเนี่ยต้องยอมรับครับว่า เขาคือผู้ผลิตถุงมือยางธรรมชาติรายใหญ่ของโลกนะครับโดยภาคเอกชน 3. ประเทศไทยเป็นผู้ผลิตน้ำยางข้นรายใหญ่ส่งให้มาเ a เ s ียวันนี้ฝ่ยเมเชนมาร์มาเลเซียก็เจอถึงเวลาแล้วไทยและมะเลาเลเซียจะผลิตยางที่ย,ยั่งยืนไม่ทำลายป่าไม้ไม่บุกรุกป่าอีกแล้วไม่มีแล้วและสำคัญเราสามารถตรวจสอบย้อนกลับได,ด้ทั้งหมดทั้งมวลทำไปเพื่อที่น้องชาวสวนยางของการยางแห่งประเทศไทย <laughs> สรุปให้ดีๆด,ดังนี้ดังนี้ว่าดอนอได้แน่อย่างนี้อย่างนี้ขอรับขอให้พี่น้องชาวสวนยางจงจเจริญ่นฮาาานุ่มมาให้จะพาไปเบ่งกีสานเดี๋ยวนี้มีเงินมีงานย่างผราเบ่งบ้านอีสารบ้านเขา ราวดีดีกับพี่คำรณยางพารายังเป็นอะไรที่ไม่มีตอนอวสานนะจะบอกให้ยางพาราเบ่งบ้านอีสานบ้านเฮา